สามสองเริ่ม
เคยมาก่อน
ครั้งเก่า ที่เคยเหงา เรียน ทุกวัน สวนกุหลาบเอ่ย นี่ เพลงกุหลาบคืนถิ่นครับเพลงกุหลาบคืนถิ่น
อันนี้วันนี้มาสร้างความสุขให้ครูได้
คือจริงๆเราเรามีความสุขนะ
ใช่ครูมีความสุขเราก็มีความสุขด้วย
เรามีความสุข <laughs> แล้วเราจะหาเวลามาใหม่ๆครับมาเรื่อยๆครับ
นะ ครับ ก็ทีนี้ ตอนนี้สรุปว่าห้องสองรุ่นร้อยหก จะมาหาอาจารย์วันเสาร์ที่สิบสี่กันยาครับนี่ผมบังคับมันนะ
<laughs>
กำหนดวันเลยแล้วใครจะมาว่ากันเลย
อ่าร้อยร้อยหนึ่งจะเกไหมรุ่นร้อยเกไหม
สิบสี่กันยา
ฮะร้อยหกก็จะมากันยานะ
อ๋อ
รุ่นร้อยจะเกทับไหม
รุ่นร้อยต้องปรึกษากันก่อนครับ
<laughs> จะเกทับไหมรุ่นร้อยเนี่ย ฮะ เขาจะมายี่สิบสี่กันยานะ
ยี่สิบสี่กันยา
ก็พยายาม
ร้อยหกเขายี่สิบสี่เราต้องมาก่อนเขาดิ ต้องมาเกทับ
อ้าวมาด้วยกัน
ร้อยหก ห้องหกทับสองครับที่อาจารย์เป็นที่ปรึกษา แต่กี้ส่งรูปไปแย่ผม
วันนี้งานวันนี้ครับสำเร็จได้ด้วย
โอ้ย เอาไปเลย
เพื่อนผมคนนี้ครับรุ่นเก้าแปดเป็นตัวตั้งดนตรีบังคับด้วยว่า
ผมก็บอกแล้ว
มึงต้องมาบ้านครู <laughs> เพราะครูย้ายมาที่สะดวกแล้ว
โอเคครับ
ไม่ต้องนั่งเรือแล้ว โอ้ขอบคุณมากเลยวันนี้โอ้โหประทับใจมาก
ขอบคุณครับ ยินดีครับขอบคุณพี่แก้วที่
นะ
ก็ผมว่าเห็นอาจารย์มาคอมเมนต์เรื่อยดีใจครับว่าอาจารย์ก็จะ
ทำ จัดกิจกรรมดีๆ แบบนี้ให้เราได้ทำ
ทุกคนก็จัดได้จริงๆนะทุกคนก็
เข้ามา รู้ว่าพวกเรามา
กตัญญากตัญญูกตเวทิ
จัดได้นะ
แล้วอย่างอาจารย์ก็เนี่ยอย่างเงี้ย
ตาให้กับครูครับ
เวลา
อ่าก็
แต่ว่า
เชิญอาจารย์
หาว่า
ไปข้างนอกบ้างแต่คงไม่ไม่รบกวนบ่อย
คนไหนใครๆก็จัดได้ อันนี้ผมไม่ค่อยเชื่อ
อืมเอาเหรอ
เพราะว่า
เพราะว่ามันมีคนคิดแล้วมันทำไม่สำเร็จก็มี
อืม
แต่ว่างานนี้อาจจะเป็น จุดประกายให้พวกเราได้มารวมตัวกันได้มากขึ้นในครั้งต่อๆไป
อืม
เขาเริ่มเขาเริ่มมีการแข่งกันแล้วแข่งกันแล้ว
อยากส่งผ่านเรื่องราวดีๆ แบบนี้ให้กับเพื่อนสวนกุหลาบพี่น้องสวนกุหลาบที่ คิดถึงคุณครูแล้ว ฟังข่าวจากพี่แก้วว่าเราจะจัดครั้งต่อไปที่ไหนเมื่อไหร่ให้กับคุณคุณครูท่านไหน ติดตามพวกเราครับ
คือเราคิดว่าเราทำเลยเราไม่รอเวลา
ใช่ นี่แหละ นี่แหละ ที่ผมผมบอกว่ามันเกิดขึ้นมาได้ก็เพราะพี่แก้วเป็นกำลังสำคัญ
ยี่สิบสี่กันยาว่างไหม
ฮะยี่สิบสี่กันยา
ยี่สิบสี่กันยารุ่นร้อยหกเขาจะมาโต โตนี่กูติดต่อแล้วยี่สิบสี่กันยาว่างไหมยี่สิบสี่กันยาเนี่ย
ยี่สิบสี่กันยาล็อกคิวไว้เลย
ไม่ใช่ ว่างไหม
วันอะไรวันอะไรวันอะไร
ว่าง
รหัส
พฤหัสอ่ะต้องดูคิวต้องดูคิว
ว่างไหม ว่างไหม เพราะเดี๋ยวร้อย
วันอังคารวันอังคารยี่สิบสี่กันยา
รุ่นร้อยเขาจะไปไปปรึกษาก่อนว่าเขาจะมาอาจจะมาก่อนยี่สิบสี่ อาจจะมาเกทับ
ของผมสิบสี่ของผมวันเสาร์
อ๋อสิบสี่เหรอ
อ๋อ
สิบสี่
อ๋อสิบสี่
รุ่นร้อยเกทับเหรอ
มาด้วยกันดีๆคนจะ
สิบสี่กันยา
ของผม
สิบ
เยอะ
วันเสาร์
สิบสี่กันยาส
สิบิสี่กันยา
บสิบสี่กันยาสิบสี่นะ
วันเสาร์วันเสาร์
อ่ารุ่นร้อยหกนะครับ
ล็อกแล้ว
อ่าละ
ผมบอกตะกี้บอก
ร้อยจะเกทับไหม
ส่งส่งรูปไปแย่เพื่อน พวกมึงอยากมามึงนัดเลยนะว่าจะเอาวันไหน ล็อกเลยแล้วบอกว่าให้ผมล็อกผมว่าวันที่สิบสี่กันยาจบก็คือจบ
เออ
ๆเห็นน้องชาย
ไม่งั้นมันก็ไม่ไม่มาสักที
ใช่ ถ้าไม่ไม่
เห็นน้องชายส่งมาให้ดูเขาอยู่รุ่นร้อยหกหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับโหน่งชื่อสุรชาติ
อ่าโหน่งสุรชาติ
ครับเป็นน้องชาย
โหน่งอยู่ปตท
ทำไมมันดูแย่แต่
อ๋อโหน่งโหน่งก็อยู่ปตท
ข้างใต้อะค่ะข้างบนเป็นไงคะ
ผมพยายามเอาด้านซ้ายชน
อ๋อ ไม่น่ารอดสภาพรถเนี่ย
ไม่น่ารอดหรอพี่
ผมเพิ่งไปเจอ
อ๋อแฟนพี่นั่งอยู่ข้าง
โมนะครับ เดี๋ยวบอกบอกว่าโอ้โห แม่งเงินเดือนดีกว่ามึงทำงานที่เมืองไทย
พี่บางที่บางบางที่นะเขาเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
ใช่
บางที่เขาเปิดราเมงก็เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมง
แล้วนี่มันอยู่
ก็เอาพนักงานพาร์ทไทม์เวียน
พาร์ทไทม์
เป็นกะไป
อาจจะมีแบบคนประจำก็อยู่คนสองคน
น่ารักมากๆ
ใช่ใช่พาร์ทไทม์
ที่เหลือที่เหลือเป็นพาร์ทไทม์
เป็นไรเป็นไรเพื่อนเป็นไรเพื่อน
พูดภาษา
ฮะ
พูดภาษาญี่ปุ่นได้
ตื้นตันเนี่ย ดีใจเหรอได้เจอครู วันนี้เสียน้ำตาไปหลายครั้งมากนะ
สวัสดีครับขอบคุณที่เป็นแกนนำแกนหลักนะครับ
แต่นี่ เป็นเป็นเพื่อนครูเสียน้ำตาเพื่อนครู
สวัสดีนะครับ
ไปนะ
วันนี้ผมเห็นน้ำตาอาจารย์ไหลหลายครั้งมาก
<chuckles> เหรอคะ แล้วของแก้วล่ะ
ให้ให้รุ่นร้อยก่อน
ลูก ๆเป็นไงบ้างคะ
สบายดีครับ
เก้าแปดไปแล้วต้องพี่แล้ว
เหรอคะ
สบายดีครับ
เอ่อ ทำงานกัน
ลูกผมสองคนก็ทำงานครับอีกคนกำลังเรียนอยู่ป
ทำงาน
.สี่
อ๋อ ยังไงก็ ครูขอบใจมาก ๆ นะที่ครูตั้งใจดี
โอ้ยยินดีครับเป็น
คนที่ชอบคือเมีย
เป็น
ค่ะ
ของ
เป็นสิ่งที่ผมเด็กๆสุกุหลาบต้องทำอยู่แล้วครับ
ของ เยี่ยมลูก
ผมว่าทุกคนอยากทำ
กลายเป็นว่า
แบบนี้ครับ
ไปเยี่ยมลูก
ขอให้
ไทย
แต่เรา
ฐานก็เป็นไป
ตอนนี้ก็อยู่ญี่ปุ่น
เราคิดแล้วเราทำเลยเราไม่รอ
สอนให้เขา
น่ารักน่ารักมากๆเลย
ว่า แล้วให้ผมทำอะไรผมเฝ้าบ้านเพราะว่ามีแมวของลูกสาวีด้วย
เพราะครู ม ชีวิตด้วยลูกศิษย์เนี่ย
ต้องเป็นภาระอีก
พลัง เป็นเป็น
ครับ
คือ
พลัง
วันนี้มาเติมพลังให้อาจารย์
เขาเป็นคน
เติมพลังใช่ใช่
ใช่ ใช่
ขอให้มีความสุขมากๆนะ
ผม
ครับงั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตกราบลาเพราะเดี๋ยวเพราะ
ค่ะ
ไม่ได้
วันนี้อาจารย์นั่งนานมาก
เลี้ยงสี่ตัวห้าตัว
เพราะปกติอาจารย์นั่งได้ไม่นาน
<chuckles> ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร
วันนี้นั่งนานมากเลยผมก็เกรงใจเดี๋ยวให้อาจารย์พักผ่อน
ความ
ให้
ตัวเดียว
มีความสุข
ตอนแรกเลี้ยงตัวเดียวผมยังโอเคไงตอนหลังเริ่มเอา
ทำอะไรก็ ไม่มีอุปสรรคนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ
ได้
อ่ะลาอาจารย์ผมอาจารย์นั่งนานมากแล้ว เดี๋ยวให้อาจารย์ได้พักผ่อน เดี๋ยวเดี๋ยวต้องนวดกันเป็นแถวเลยใช่ไหมฮะเดี๋ยวต้องนั่งนวดอาจารย์แน่เลย แต่วันนี้พระสวยมากสวยแล้ว เดี๋ยวคราวหน้าจะมาองค์ต่อไปนะครับวันนี้องค์นี้ก่อน อ่ะก่อนเวลาเลิกสอนทำงานนักเรียนตรง ขอบคุณครับ เมื่อเรามาต้องสวัสดีครับพอไปแล้วก็ขอบคุณนะครับ
ผมจะมาอีกทีหนึ่งวันเสาร์ที่สิบสี่
วันนี้ก็วันที่ยี่สิบเก้ากันยายนครับ วันพฤหัส
ร่วมทำบุญทอง
ได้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 เป็นไงบ้างวันนี้
ที่โบสถ์ก็จะมีทานังอาสวัคยาวหังนิพพานัง
สาธุครับ เป็นไงบ้างวันนี้ เคยไปงานอย่างนี้ไหม
เคยอยู่ <laughs> ไปที่
ฮะ ไม่
อ่อนนุชและที่นี่
อารมณ์ feel เนี้ย feel เนี้ยเคยไหม
โอ้ดีครับดีมาก
feel เนี้ยเคยไหม <laughs> เดี๋ยวเราจัดทุกเดือน
ครับ
เรา <laughs> จะมีอย่างนี้ทุกเดือน
อืม
เวียนไปตามอาจารย์ขอบคุณมากขอบคุณมากขอบคุณมาก แล้วเจอกันแล้วเจอกัน
เชื่อมโยงสายใย หัวใจน้องพี่ ไม่มีวันเสื่อมสลาย หากย้อนอดีตให้คืนมาใหม่ ดังใจต้องการ จะย้อนวันวานชื่นบานมาอีกสักครา สวนกุหลาบเอ่ยจงรู้ ขอชูเชิดชมฟูฟ้า แม้ดวงชีวา ดับสูญ